เปรี้ยว
อุ้ยแพ้ว่าต้มก๋วยจั๊บนั่นน่ะ
แม่ต้มเส้นน้อยผสมเส้นใหญ่พอ
โอ้เอาพี่น้องต้มพอดีพอดี
ไป
มาใส่หมูสามชั้น ใส่
กระดูก
ใส่กระดูก
พ่อเอากระดูกใหญ่เลยเด้อพ่อ
เออ กินเลยโอ้ยส่วนพิมพ์ส่วนยาก็บ่กินครับผม
บ่มีใครกิน
บ่มีไผกินอ่ะ
กินสองคนนี่แหละ
อุตส่าห์ต้มตั้งหลายส่วนยาก็บ่กินน้องพิมพ์ก็บ่กิน
ฉันกินมาแล้วมั้งน้องพิมพ์
อ่ะมาแซ่บๆน้ำแพรว่าครับผม
จ้า
โรยพูดนะน้องนี่กินอีกบ่นี่
กินเดี๋ยวแม่ป้อน
ฮะ
เดี๋ยวแม่จะป้อนหนูอยู่หนูจะไปไหน
จะไปไหนลูกเอาพริกไทยมาให้แม่
มาพริกไทยไหมแม่แม่ก็แนมหาอยู่
มามาเมืองแพรว่าปรุงรสต้มก๋วยจั๊บหม้อใหญ่กินที่แรกว่าสิต้มไปพูดละเพิ่นพอดีเขาเจ้าสร้างเขาเจ้ามาเฮ็ดไฟบ้านลุงใดครับผมก็เลยเกะกะเพิ่น
จ้าเพื่อน
อืมอันนี้เอิ้นย่าเอิ้นปะนวลมาเพิ่นเพิ่นกินเพิ่งกินข้าวไปนะปรุงรสตามใจชอบพวกนะผักนาว
จ้า มาจ้าพี่น้องจ้า
นะ แซ่บๆนำกันครับเอายัง
อัน
เอายัง
พริกไทยจ้านี่เพชรต้มเพชรต้มเส้นน้อยใส่เส้นใหญ่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า
เอา
มาจ้ามากินนำกัน
ตักไว้ให้ลูกเลยบ่
จ้า
พอกินดีเย็นป๊าดซี่โครงไหม
เอาเลยอันใหญ่ๆอ่ะพ่อได้แขนด้วย
ป๊าดแปลว่าใส่หมูสามชั้น
มีแต่มันอีหลีพ่อมันบ่มีเนื้อแม่ก็เลยใส่มันไปซั่นล่ะ
เลือกเอาอยู่ในตู้กับข้าวตู้ฟรีซว่ามีอิหยังเพราะว่าแพรว่าบ่ได้ไปตลาดหลายมื้อแล้ว <laughs> ตั้งแต่เพิ่นเจ็บขาหาแต่กับข้าวเก่าอยู่ในเรือนมากินพี่น้อง
ให้ตาหน่อยไปเลาก็บ่รู้ว่าเลาสิซื้อหยังเลาบ่เลาบ่แม่นผู้หญิงเนาะพี่น้องเลาบ่พอสิได้ไปย่างเลือกคือเราเพชรนี่ย่างเบิ่งเดะ
โอ้ยแล้วเลย จะไป
แม่ก็เลยว่า
โอ้ย
อดเอาก่อนเด้อเฒ่าข่อยอีกจักข่อยดีจักหน่อยข่อยสิไปซื้อมาให้กินดอกนางเพราะว่าของในตู้เย็นมันก็ยังอยู่นะกินไปก่อนมาพี่น้องจ๋า
อืม ข้อยกินบ่หลายดอก เอาควนคือมาทางนี้เนาะอีแม่ เมื่อกี้ข้อยเผาคือบ่ติด เอ้า ทอดบ่แม่
พ่อเจ้าก็เอากระดูกยังไง เจ้าหันพัดลมแบบผู้ใดคือบ่หัน
หันมาหาเจ้า
วังหนึ่งนี่ข่อยพอดีจ้ะ
ติ ถึกบ่
โอเค มาจ้า
พี่กระดูก
เส้นใหญ่ผสมเส้นน้อยแซ่บ มีความนุ่มหนึบหนับกับความลึดๆ
สวัสดีเด้อครับ ส่วนงานส่วนนั้นแล้วเด้อพี่น้อง ที่แรกว่าสิเฮ็ดไปพุ่นแล้ว เจ้าเฮ็ด เอ่อ ไฟบ้านลุงใด แต่ว่าเฮ็ดพอดี แต่ว่าข่อยมัก
แซ่บหอมบักนาว
ข่อยมักแต่งเติม ปรุงรสตามใจชอบของเจ้าของนั่นล่ะ มักเปรี้ยวมักหวาน มักชูรสน้ำปลาก็ใส่ไปโลด อืม
ตาหน่อยคือกินหน่อยค่ะ
กินหน่อยอยู่ บ่ค่อยหิว กินข้าวหลาย บ่ายสองหนึ่ง กินข้าว กินข้าวเที่ยง ธรรมดาบ่ได้กิน <laughs> ธรรมดาครอบครัวเรือนข้อยกินข้าว <laughs> กินข้าวเช้าเที่ยเดียวจบ เจ้าเชื่อบ่ อิหยัง
ถ้าเจ้าสิต้มพะโล้มีอีกอยู่เด้อเนี่ย เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
โอ้ย ติ ต้มพะโล้แซ่บ
มันมีแต่มันน่ะ
อืม มันมีแต่มันตรงต้มพะโล้แม่
อืม ข้อยว่าจั่งซั้นล่ะ ข้อยคิดเห็นเลย
แม่น
คิดว่า
ทอด ทอดก็บ่แซ่บ
อืม มันมีแต่มันบ่เป็นตากินอะ
อืม หมู หมูสามชั้น มันมีแต่มันทอด เอ้ย ตบ ทอดก็บ่แซ่บ มีอย่างเดียวคือต้มพะโล้ ตำน้ำจิ้ม อัน น้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มสามรสมีหยังแหน่ น้ำจิ้มสามรสก็มี
รถเก๋งรถเบนซ์ รถปิกอัพ
เว้าจั่งซี้ล่ะ มันได้เก็บขาอยู่ <laughs> เอ้า ช้อนพริกอันนี้บ่มี
เข้าตาไปเด้ ดอกแคเรากำลังเป็นหน่วยแล้วเฮ้ย
อืม
กำลังเป็นดอกแล้ว
เก็บดอกแคนี่ล่ะกินประทังชีวิต ของบ่ได้ขาย เมียข้อยล่ะหงุดหงิด ข้อยนี่ล่ะสั่งบ่ให้เลาไปเฮ็ด อย่าฟ้าวเฮ็ด หยุดจักพู้นล่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะพี่น้อง
แต่ถ้าเป็นปลาส้มเป็นนี่สั่งมาได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเอง
เดี๋ยวข้อยจัดการแล่นส่งให้
อืมเพราะว่าตาหน่อยเลาจัดการของเลาเองได้
ปลาส้ม
ปลาส้มปลาร้าสับอิหยังซี้
อืม ปลาส้มปลาตอง
แต่ถ้าอันใดที่แพรเฮ็ด แพรก็สิพักไว้ก่อน
อื้อหือ
ที่เราเฮ็ดเองแหม
เปรี้ยวคัก
เปรี้ยวเด้อ แม่แหนมเบิ่งแล้ว ของหน่วยเดียวหนึ่งบีบบักนาวลงเป็นหน่วย เอ้าคือเหี่ยออก
บักนาว เนี่ยออกตัวอากาศมันร้อน
ร้อนอีหลีมื้อนี้
บักนาวเอ้ยถ้วยอันถ้วยบักนาวหมดเอามาใส่กระดูกนี่แม่
จ้ะ ผู้ใดไปป่าอีกเนาะ
อืมเอาไว้ไว้พี่จังบ่น่าเกลียด
บ้านใด
น้องคุณ
เอ้า
วัดบ้านน้องคุณจะว่าศพมาทางใดบุ
อืม ว่าบ้านหนองคุณก็บ่ได้ยินประกาศติ
อืมมื้อนี้แซ่บ
ผู้ใดบ่กินเสียใจเด้อ
ลองมันมันกันฮะ
อืม พ่อจ๋าเอาไข่ไปไสอะ
ใครไปในตู้ค่ะ
ขึ้นไปแล้วบ่
อืม อืมหมูสามชั้นโอเคป่ะ
แซ่บอยู่ติ
คนมักมันมันเหรอเมื่อนี่กินข้าวผัดไปกินนิดเดียว
เดี๋ยวสิป้อนนี่
อืมแฟนไปเล่นไม่ใหญ่อยู่
แม่เห็นในคลิปคนประเทศใดบุเขาที่เขาเอาหมูสามชั้นมากิน ที่เขาต้มซีอิ๊วบ่ ต้มพะโล้บ่
อืม
อืม แล้วเขากินกับกระเทียมแหม บื้อ คือกินได้ซั้นดอก
เขาจะออกมากเลย
มื้อนั้นก็สิเห็นหน้าเนเน่เปิด TikTok เลยเบิ่งนำลูก เนเน่มักเบิ่งเขากินเด้อ กินหมูสามชั้น กินอันนั้นแหม เนเน่มักเบิ่ง กิน อ่า กินอิหยังนะ พวกเยลลี่แหม พวก อั่น อิหยังวะ ขนมเค้กบ่ ที่เขากิน หูบดังฮูบฮูบฮูบน่ะ เพิ่นก็สิเว้านำเพิ่นอร่อยแซ่บ <laughs>
อืม ครับ
มันเหลืออย่างละนิดละหน่อยแม่ก็เลยเอามาต้ม อันแรกก็คิดหาเมนูอยู่ดอกแต่หน่อยว่าเราคือบ่ต้มก๋วยจั๊บนั่นหั่น
ถ้าสิตำตีนอีกก็ย้านพี่น้องเบื่อ ตีนในตู้เย็นตู้ฟรีซมีอีกเพียบ เพราะว่าแค่ว่ากับตาหน่อยมัก มัก เอ่อ แทะ แทะตีนไก่แหมพี่น้อง
เมื่อวานนี้แพรสิบอกเลาต้มอ่า ตีนให้กินยามมื้อแลงเลาว่าป๊าเจ้าบ่เบื่อบ่ซั้น บ่เบื่อ ช่วงหนึ่งนี่ก็ แม่เทพกับแม่สุเนาะซื้อของออกมาเยี่ยม
มาถามข่าว
มาถามข่าวก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ะ เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ
หมู่แพรว่า
ขนาด อยู่นอกทุ่งเพิ่นก็ยังมาหา
ซื้อ ขนม ซื้อ ซื้อขนม ซื้อนมซื้อหยัง
ข้าว
มาฝากเนเน่นี่ โอ้ โยเกินโยเกิร์ตเพิ่นซื้อมาฝาก
อืม
อิหยังแม่
มันแล่นลงคอแม่
อิหยังยางบ่
บักพริก
มีเพื่อนดี คอยพึ่งพาอาศัยกัน
พ่อจ๋า
อืม
อันนั้นมันจับหัวพ่อ
อิหยัง
แมงแมงแมงอั่น แมงอัน
แมงม่าบ่
เนื้อคู่กูอยู่ไสน่ะ
แมงม่า
ขอโทษเด้อพ่อเด้อ
ฮะ แมงตัวน้อย กูสิรวยบ่ กูสิรวยบ่
เจ้าเคยถามบ่
เออ รวย
เนื้อคู่กูอยู่ทางไหนเจ้าเคยถามบ่
บ่ ข้อยถามว่าเจ้าข้อยสิรวยบ่
ตอนเป็นเด็กน้อยแหม
ถามดู
ตัวใหญ่ๆเขียวๆอ่ะ
อืม ถามอยู่
มันชี้ไปทางไหน <laughs> ชี้ไปหลายทางโพดติ
อืม ตอนข้อยไปเฮ็ดงานร้านอาหารร้านอาหารอิตาเลียน ฝรั่งฝรั่งมามักข้อยพู้นเดะเฮ้ย
เฮ็ดฮอดร้านอาหารอิตาเลียนพู้นหนิ
เออ ข้อย ฝรั่งมากินข้าวซุมื้อซุมื้อ
คือเว้าภาษาฝรั่งบ่ได้หั้น
เว้าได้นิดหน่อย เว้าบ่ได้ดอกชี้ชี้ชี้ให้เขาชี้เอา จำเอา ว่าสนทนานำเขาไปอะ
แม่นพ่อ ตอนที่แม่ไปเฮ็ดคือกัน
จำเอาฝรั่งฝรั่งมามัก
ลูกค้า ลูกค้าสั่งโค้กก็บ่รู้เรื่อง ลูกค้าสั่งโค้กสั่งน้ำแข็งน่ะ จักสั่งหยังบ่รู้
ชี้เอา ให้เขาชี้เอาเขาเจ้าอยากกินหยังเขาเจ้าก็อ่านหนังสือออกอยู่เนาะมันมีภาษาอังกฤษอยู่เนาะ
ย่าง ย่างไปหากัปตันอย่างเดียว
เราก็จด จดภาษาไทย สิยากหยัง ขอแต่ว่าบ่ย้านเขาเจ้า
บัดพอเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ เขาเจ้าก็มีสอนภาษา ทุกวันเสาร์ ก็ไปเรียน ก็รู้นำเขาเจ้า
สมัยแต่กี้บ่มี Facebook บ่มี
เออ บ่มี
บ่มีโทรศัพท์เนาะมีอยู่โทรศัพท์มือถือแบบแพงแพงอะ
สามสามหนึ่งศูนย์อิหยังจั่งซี้บ่มีแบบเลื่อนเนาะ
อืม สามสามหนึ่งศูนย์นี่ถือว่า โทรศัพท์เริ่มพัฒพัฒนาแล้ว
สามสามหนึ่งศูนย์ข้อยบ่ได้ใช้ ข้อยใช้สามสามหนึ่งห้า
แต่ก่อนนี่มีโทรศัพท์โอ้ยแต่ก่อนนี่มี iPad โอ้ยบ่แม่นบ่แม่น iPad อิหยังวะ อันนี้แหมติ๊ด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 แหม
อิหยัง
อืมข้อยก็ลืม
เพจเจอร์
เพจเจอร์
เจ้าเคยเลี้ยงอันนั้นบ่ เลี้ยงสัตว์ในอั่นนั่นบ่
ถ้าเมื่อก่อนเนาะ
เออ
เคยเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง
แต่กี้ฮิตแท้แท้เดะพี่น้อง เลี้ยงธรรมกรน่ะ
อยากได้จะเพจเจอร์เนี่ยโอ้ยเท่เด้
ส่งข้อความติ
อืมโทรเข้าไปศูนย์แล้วมันสิส่งส่งข้อความเขาอะเจ้าสิว่าหยังอะ
ข้อยเคยอันน่ะ ผู้ใดเคยไปต่อตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญบ่ แล้วมันสิมีช่วงโทรฟรี จักโมงจักโมงน่ะ
กดหนึ่งสองสามสี่ป่ะ
เออ <laughs> เจ้าคือรู้
อ๋อ
<laughs> กดหนึ่งสองสามสี่แล้วก็กดเบอร์โทรน่ะ <laughs> พอเขารับแล้วเว้ากันเว้ากันจักหน่อยก็เออวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน <laughs> ช่วงหกโมงแลงเอ่อฮอดจักโมงจั่งซี้เนาะเขาสิมีเป็นช่วงเป็นช่วงเดะแต่กี้
จำบ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้โทรตู้โทรศัพท์โดนแล้วตู้โทรศัพท์ก็บ่มีแล้วซุมื้อ
เหรียญนี่ต เหรียญนี่ต้องอันนี้ไว้ต้องแลกไว้แลกแต่เหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทนี่คราวเดียวกินคราวเดียวกินแต่กี้มีแต่โทรเขียนจดหมายข่าวด่วนก็โทรเลขเด็กน้อยเล่นกันก็เอาสามชั้นไหมพ่อ
อืม
แม่อิ่มแล้วข่าวด่วนก็โทรเลขข่าวบ่สำคัญก็จดหมายเขียนจดหมายแต่กี้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพเขียนจดหมายมาหายาย
อือ แค่เว้าภาษาฝรั่งเป็นปานนี้ไปอยู่เมืองนอกแล้ว
ฝรั่งก็เว้าฝรั่ง
ฝรั่งมามักเนาะให้ทิปเทื่อร้อยสองร้อยพู้นล่ะผู้เดียวติดมือ
ซื้อเหล้ากินเบิดสมัยแต่กี้เป็นหนุ่มติ
อืม
กินแต่เหล้าติ
หน้าตาดีพร้อมเด้ข้อย
ติ
อืม
พอมีเมียหลายแล้วเนาะ
เมียผู้เดียว
ผู้สาวหลายบ่
ธรรมดานั่นแหละผู้บ่าว
บอกข้อยว่าบอกแม่ว่ามีเมียเป็นสิบเว้าเว้าจักเว้าเล่นเว้าอีหลีเด้อพี่น้องตาหน่อยเว้าเว้าเว้าหาความจริงเว้าอยากให้เมียหึงแหม
อีหลี
<laughs> แม่ก็ฟังซื่อๆห่าลางเที่ยห่าลางเที่ยยามสินอนจั่งซี้จ่มแล้วพี่น้องเว้าอยากให้เมียหึงนอนอยู่คนละหม้องเดะแฮ่งเว้า
สาวฝรั่ง
อืออื้อหึงข้อยเดะน่ะอื้อหึงข้อยเดะน่ะ <laughs>
งามพร้อม
เดี๋ยวข้อยไปเอานั่นมาให้กินเอาน้ำอยู่บ่เฮ้ยเอาน้ำบ่
เอาอยู่อืมยำหินแซ่บเสยพี่น้องหมูสามชั้นโอ้แซ่บนั่นน่ะ
เย้มาเอาก๋วยจั๊บไปดิ
อืม อืม
มาเอาเด้อ ให้ขาวเบิดเด้ เออเอออยู่หันเหลียเบิดอันนี้ไป หวาน มันลืมต้นแล้วหวานหวาน
หมู่ข่อย หมู่ข่อยก็ได้
ได้ยัง
ได้ผัวฝรั่ง รวยเด้อ หมู่ข่อย ได้ผัวฝรั่ง แต่ว่าผัวเลาเป็นผู้ชายเด้อ
อ๋อ
เลาก็เป็นผู้ชายแหม
หมู่ บ่
อืมหมู่รุ่นพี่เลาก็เป็นผู้ชายผัวเลาก็เป็นผู้ชาย
กะเทยบ่
บ่เลาบ่เป็นกะเทย
เกย์
จักแหล้วจักเลาเป็นอิหยังแล้วข้อยก็บ่รู้ ยามผัวเลามานี่โอ๊ยเลาเลี้ยง เลาพาไปเล่นห้องเลา โอ้ย เลาตั๋วข้อยเนาะ เลาตั๋วข้อยว่า ยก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 ไข่ยกไข่ให้ ให้อ้ายแหน่ว่าซั้น ไข่ไข่เลาวางข้างข้างประตูนั่นแหม ไข่คือจั่งไข่ไดโนเสาร์เนี่ย ส่ำ ส่ำขาโต๊ะเรานี่ล่ะส่ำโต๊ะนั่นล่ะ ถ้ายกขึ้นยกเมียเลยว่าซั้น ยกไข่ให้อ้ายแหน่ยก ยกขึ้นให้อ้ายเบิ่งแหน่ถ้ายกขึ้นได้ยกเมียเลยว่าซั้น
อืม
ไปยกปื๊ดยังเงินเหรียญแหม
เพิ่นหยอดไว้
เออเวลา เวลาเพิ่นมา เพิ่นมาเพิ่นก็สิหยอดเหรียญหยอด มาเอาติล่ะเอาหมดโลดบี
ยกไปโลด
เอาแฟนเก็บไปหมด
เอา
พอแล้วบ่
เทนี่ใส่
อืมนี่นี่ไง
ไปมีนวลนะ
เฮ้ย
ได้อีกวะ
ฮะ
อืมใช่หมดโลด
น้ำเอิ้นกินจะบ่อยาก
เอาเมียสาหัว มื้ออื่นไปโรงเรียน
ต้องท่าให้แม่มาพร้อม เอิ้นกินแล่นใส่โลดเป็นหยัง เอิ้นใส่แล่นหนีโลด
เราสิลืมทันที จะเข้า
ไปโลด บ่เอาบ่เอาเครื่องปรุงบ่
จะ
บักนาวมีบ่หั่น
ไม่อยู่ดอก เอาดอก นี่ก็เป็นบ้าซักผ้าอยู่หมดมื้อ ซักไปแล้ว
มันบ่กล้า
แต่ว่าเพิ่นดี
มันบ่กล้ากิน มันต้องท่าให้แม่มันมาหรือว่าผู้ใดมาคนใดคนหนึ่งมันจั่งกิน
แต่ว่าเพิ่นดี มีหยังช่วยหมด
เพิ่นไปไสล่ะจ้ะ
ก็ข้อยย้ายงานข้อยก็บ่ได้ติดต่อกับเลา เลาก็ไปเมืองนอกหรือเมืองไทยหรือเมืองลางบุ บ่เห็นหน้ากันเลย พาไปเที่ยว เงินบ่ต้องออก เลาออกให้หมด
พ่อ แม่อันนี้ไว้แล้ว
หยัง
ถ้าแม่ถูกรางวัลพ่อพาแม่ไปเนี่ย
ไปไส
เชียงคานเนาะ
เชียงคานอยู่ไส
จังหวัดเลย
อือ เลย
จักไปทางไหนบ่รู้
ใกล้ใกล้
แม่นอยู่บ่ มันทางภาคเหนือพู้นบ่ เลยนี่ภาคใด
เลยภาคใต้เนาะ เอ้า ผู้ใดเอานี่มาใส่นี่
เอ้ามันคือมีอากาศหนาวหั้น
มีแหล้วเนาะ เลยก็ภาคใต้เนาะ
ข้อยเห็นเขาถ่ายลงเฟซนะ ข้อยก็เลย
โอ้โอ้ตาย
เซฟที่อยู่เขาไว้
สิพาไปดอก
ถูกรางวัลงวดนี้เนาะพ่อนะ เฮ้ย อยากไปเห็นอยากไปเห็นเด้อพี่น้อง จังหวัดเลย จังหวัด อ่า อ่า อิหยังวะ เชียงคานแหม
ปิดกล้องเลยนะพี่
เจ้าว่ายามมื้อเช้าใส่บาตร ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า เว้านำตาหน่อยตาหน่อยก็บ่เว้านำ <laughs> ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า